สวัสดีครับ ผมอำนวยจากโอติกครับ คลิปนี้มารีวิวนะมารีวิวนะ ตัวหูฟังนะครับเป็น Wireless Bluetooth นะครับตัวนี้เนาะอ่ารองรับ สอง ฟีเจอร์เลยนะครับเชื่อมต่อผ่านตัว Wireless ก็ได้ หรือเชื่อมต่อผ่านเจ้าตัว Bluetooth ก็ได้เป็น Bluetooth ห้าจุดสอง นะครับ ตัวนี้นะครับชื่อแบรนด์ชื่อว่า วี ที นะครับหรือว่าตัว Voice Technology นะครับอ่า นะครับตัวนี้เห็นนะนะครับเล็กๆเลยนะครับเบาๆนะครับกล่องมาค่อนข้างดีนะเออใส่มีกล่องมีอะไรมาใส่ให้เราค่อนข้างครบเลยนะครับตัวนี้ดียังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับว่าเดี๋ยวมาดูสเปค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของเขากันนะครับว่าเขามีสเปคอะไรยังไงบ้างเนาะนะครับทีนี้ก่อนที่จะดูสเปคแกะกล่องเข้าไปดูก่อนอ่าแกะกล่องเข้ามาดูก่อนปุ๊บนะครับนี่นะครับแกะกล่องเข้ามาปุ๊บอ่านี่คือพอแกะเข้ามาก็จะเป็นลักษณะนี้นี่นะครับเจ้าตัวอันนี้ก็จะเป็นตัวบลูทูธหูฟังของเขานะครับจะเป็นเจ้าตัวบลูทูธในลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว ยู เอส บี dongle ตรงนี้มาให้เป็นตัวเชื่อมต่อกับตัว wireless แบบ เดน dongle แบบนี้นะอ่าเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีในส่วนอะไรครับในส่วนของตัวสายชาร์จนะครับเป็นสายชาร์จในลักษณะนี้นี่นะครับแกะเข้ามาดูนะครับก็จะมีสายชาร์จนี่นะครับมีสายชาร์จมาให้นะครับ เป็น Type A to Type C นะครับอ่าเป็นแบบนี้นะก็ไม่มีอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ก็ไปใช้กับพวกหูฟังไปใช้กับพวกสมาร์ทโฟนที่เรามีอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเราใช้สมาร์ทโฟนที่อย่างพวก iPhone iPhone อะไรอย่างเงี้ยที่เป็น Type C อยู่แล้วนะครับเราก็ไปใช้สายพวกนั้นได้เลยนะครับแต่เขาแถมมาให้นะครับถ้าไม่มีก็แถมมาให้ละนะครับอะแดปเตอร์หาเอาเองแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้อ่ะถัดมานะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับมีหูฟังให้มาเพิ่มนะครับหูยางนะอ่าให้มาอีกสองนะครับให้มาอีกสองอันนะครับอยู่ในตัว บลูทูธอยู่แล้วหูฟังเขาอยู่แล้วหนึ่งนะครับให้มาอีกสองตามไซส์ขนาดที่แบบบางคนหูเล็กหูใหญ่หูไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนแบบอยากได้ฟิตฟิตบางคนแบบอยากได้แบบ ไม่ฟิตมากนะครับไม่ปวดหูอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีมาให้นะครับนี่อุ้ยยางหายนะครับประมาณนี้นี่นะครับตาม sizing นะครับมาให้นะครับก็ใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งเนาะ ก็ไปเลือกใช้งานได้เลยนะครับอ่ะถัดมาครับอ่านี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นโฟมนะเออเป็นแบบโฟมนะนี่นะครับอันนี้คือตัวหูฟังบลูทูธเขาครับ อันนี้เป็นตัว wireless แล้วก็บลูทูธในตัวนะครับสามารถใช้ได้สองฟังก์ชันนะครับก็คือหนึ่ง ถ้าเราไม่ต้องการเชื่อมต่อผ่านตัว ผ่านตัวบลูทูธนะครับเราก็สามารถเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi dongle ตรงนี้ได้นะครับอ่าเป็น Wi-Fi dongle ตัวนี้อ่าเดี๋ยวปุ๊บนี่นะครับเขาก็จะมี Wi-Fi dongle นะครับอ่ายี่ห้อ วี ที นะครับให้มาเป็นสองขนาดนะครับ ตัวถ้าตัวมันเองนะครับก็จะมีในส่วนของตัว Type C นะครับเห็นไหมเป็น Type C เสียบปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับคุณไม่กรณีที่คุณใช้ wireless คุณเสียบตัว dongle ที่เป็น ยู เอส บี แบบนี้ปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันเชื่อมอัตโนมัติเลยไม่ต้องมานั่ง pair อะไรทั้งสิ้นละนะครับพอเสียบปุ๊บมันเชื่อมใช้ได้เลย สามารถไปใช้กับพวก Android Android ต่างๆ ที่เป็น Type C อย่างเงี้ยได้เลยนะครับอ่าอย่างตัวอย่างเนี่ยนะครับผมมี iPhone อ่าผมไม่ใช่ดิผมมีตัวไอเนี่ย นะครับ iPad นะครับผมมี iPad ที่เป็น Type C อย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถเสียบนะครับ iPad Type C อย่างเงี้ยได้เลยนะครับไฟติดละเห็นไหมดังนั้นเวลาผมคุยปุ๊บผมสามารถคุยผ่านเจ้าตัว ไอตัว หูฟังตัวนี้ได้เลย เห็นไหมครับหูฟังตัวนี้ได้เลยนะประมาณนี้นะครับหรือไปเสียบกับคอมพิวเตอร์กรณีคอมพิวเตอร์เราหรือโน้ตบุ๊กเราไม่มีในส่วนของตัว Type C ถ้ามี Type C คุณเสียบได้เลย แต่ถ้าไม่มีคุณสามารถที่จะแบบใช้ตัว connector ของเขาแปลงนะครับเป็นตัวเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับเป็นตัวแปลงนะครับแปลง Type A ไปเป็น Type C แบบนี้นะครับนะก็สามารถเอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับอันนี้คือฟังก์ชันแรกเนาะสามารถ connectivity หรือการทำการเชื่อมต่อได้ด้วยในส่วนของตัว Wi-Fi dongle ตัวนี้นะครับ มันทำการเชื่อมนะคันอัตโนมัตินะครับ กรณีที่เราใช้แบบ ยู เอส บี เสียบนะครับ ผมเอาไปลองใช้กับตัว คอมพิวเตอร์ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลย คอมพิวเตอร์เสียบปุ๊บปลั๊กได้เลย plug in ได้เลยนะครับ plug and play ได้เลย หรือนะครับ ผมมีเครื่อง PlayStation ห้า อยู่ พี เอส ห้า อยู่ ผมไปเอาตัวเนี้ยนะครับ ยู เอส บี Type C เนี่ยเสียบกับ PlayStation ห้า ใช้ได้เลยครับ เออ ปกติเราต้องไปซื้ออย่างผมปกติผมเล่นเกมเนี่ยผมเครื่อง Play ห้า ผมก็ต้องไปซื้อหูฟังที่เป็นรองรับของเขา Play ห้า โดยเฉพาะนะครับที่เป็นบลูทูธแต่ถ้าอันนี้ไม่ต้องครับเอา ยู เอส บี เสียบปุ๊บนะครับเสียงเกมเข้ามาที่ตัวนี้เลย อันนี้ test เรียบร้อยแล้วนะครับนะที่ผมเอามาเนี่ยผมก็ลองเอาไป test กับหลาย ๆ เครื่องนะครับที่มันสามารถที่จะเสียบช็อต ยู เอส บี พวกนี้ได้ interface มันทำงานได้เลยนะครับ อ่าทีนี้มาดูสเปคมันนิดหนึ่งเจ้าตัวบลูทูธนะครับ เมื่อกี้เราจะเห็นว่าเราสามารถเชื่อมต่อผ่านเจ้าตัว Wi-Fi ตรงนี้ได้ใช่ไหมอ่าว่าไอตัว ยู เอส บี Wi-Fi ตรงนี้ผ่าน Type A เอ่อ Type A หรือ Type C ก็ได้ หรือถ้าคุณไม่อยากเชื่อมต่อผ่านแบบนี้นะครับ เชื่อมต่อกันเช่น เอาไปเชื่อมต่อกับมือถือ เอาไปเชื่อมต่อกับอะไรโน้ตบุ๊กที่ไม่อยากใช้ dongle Wi-Fi นะครับ คุณก็สามารถเชื่อมต่อผ่านตัวบลูทูธได้นะครับ เป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง นะครับ สามารถเชื่อมต่อนะครับสอง device ได้พร้อมกันนะครับ สามารถเชื่อมต่อสอง device ได้พร้อมกันเลย ตัวนี้สเปคคร่าวๆน้ำหนักนะครับ ถ้าถามถึงน้ำหนักของเขาเนี่ยนะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ ความหนักของเขานะน้ำหนักของเขานะครับ wireless range กรณีที่เราใช้กับตัว wireless นะครับ ตัวนี้นะครับ wireless range อยู่ประมาณสัก สามสิบ เมตรนะครับ อยู่ประมาณ สามสิบ เมตรในที่โล่งนะ เอ้ยนะครับ ผมใช้ในห้องนะครับ เดินออกไปในห้อง เดินออกไปในออฟฟิศนี่ครับ ก็ใช้ได้นะ เออ ก็อยู่ใน range ที่ค่อนข้างที่ค่อนข้างดีเลยแหละเสียงนะครับ ตัว ตัวนี้นะครับอ่าเป็นไมโครโฟนนะครับ เป็น สอง ไมโครโฟนด้วยนะ เออ นะครับสองไมโครโฟนด้วยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มาจะเป็นลิเธียมไอออนโพลิเมอร์นะครับ อ่าขนาดความจุประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ เอา Talk Time นะครับก็คือถ้าชาร์จเต็มเนี่ยเวลาที่เราโทรแบบโทรยาวๆเลยอย่างเงี้ยครับได้ประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงนะครับได้ประมาณ สิบสี่ ชั่วโมง นะครับอย่างที่บอกนะครับเชื่อมต่อได้ผ่านตัวบลูทูธก็ได้ หรือเชื่อมต่อผ่านในส่วนของตัว ยู เอส บี dongle ก็ได้ แล้วแต่ความถนัดเราเลย แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือตัวนี้รองรับกับพวกที่เป็นพวก Microsoft Teams พวก Skype นะครับมาอยู่แล้วนะครับ Skype ไม่น่ามีแล้วนะครับ แต่ก็ไม่พวก Microsoft Teams อะไรพวกนี้นะครับเป็น Seamless Compatible เลยนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับรุ่น VT MH หนึ่งร้อยนะนะครับ ประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับ สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ สองไมโครโฟนเป็น เอช ดี Voice นะครับสำหรับหูฟังที่สำคัญ include ในส่วนของตัว noise cancelling มาให้ด้วย คือตัดเสียงรบกวนเวลาที่เราโทรเวลาที่เราคุยสายหรืออ่า meeting on meeting อยู่อย่างนี้ครับตัดสายรบกวนรอบข้างได้ค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้เนาะอืม ทีนี้นะครับเวลาที่เราเปิดใช้งานก็ไม่ได้มีปุ่มมีอะไรบ้างนะครับ มีปุ่ม pair บลูทูธนะครับ ปุ่มลดเสียงเร่งเสียงนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว on off หรือพวกที่เป็น สามารถที่จะกดเพื่อรับสายนะครับ หรือวางสายจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับ ใช้ได้ทั้งคนที่ถนัดซ้ายหรือถนัดขวานะครับ ก็แล้วแต่เราได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแบบเหน็บหูนะครับถ้าซ้ายก็จะเป็นลักษณะนี้คนถนัดซ้าย แต่ถ้าคนถนัดขวาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับเห็นนะก็สามารถปรับได้ตามความต้องการหรือตามความถนัดที่เราอยากได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกและตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับเห็นนะก็สามารถสามารถปรับได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ยนะครับค่อนข้างยืดหยุ่นนะ ผมส่วนตัวตัวนี้ผมใช้มาประมาณสักสามเดือนละนะครับ ทางผู้จัดจำหน่ายส่งมาให้ทดสอบนะครับ ผมก็เอามาลองใช้นะครับ ใช้กับผมลิงก์อยู่กับตัว iPhone นะครับเนี่ยนะครับ พอเราเชื่อมต่อนะครับ เราเปิดปุ๊บเราเชื่อมต่อเนี่ยนะครับมันก็เชื่อมต่อเชื่อมต่อกับตัว iPhone ของเราให้เลยนะครับ นะครับเนี่ยผมให้ดูนะครับเห็นไหมมันก็ทำการเชื่อมนะครับ VT MH หนึ่งร้อย นะครับ ก็ทำการเชื่อมแล้วก็เวลาที่โทรรับสายอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะรับสายผ่านตรงนี้ได้เลย ค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนตัวผมเอา move ไป move มาติดกระเป๋านะครับ ติดกระเป๋าสะพายไว้เอาไปใช้กับ meeting ใช้กับ ผมใช้เครื่อง Mac เนาะ MacBook นะครับ ผมก็มาต่อเวลาทำ meeting นะครับ ก็สะดวกนั่งตามพวกร้านกาแฟร้านกาแฟต่างๆเนาะ ให้ แบตเตอรี่ค่อนข้างทนนะ ค่อนข้างอึด talk time อยู่ประมาณ สิบสี่ ชั่วโมง ก็ชาร์จทีก็ได้ทั้งวันนะครับ นี่ผมก็ชาร์จแล้วก็ใส่กระเป๋าทิ้งไว้ประมาณนี้นะครับ แนะนำนะครับ เช่นตรงนี้นะครับ เท่าที่ผมใช้งานดูเนี่ย ผมมีตัวโทรศัพท์ที่เป็นพวกไร้สายที่เป็นพวก Yealink เอ เอ็กซ์ เอ เอ็กซ์ แปดสาม อ่า เอ เอ็กซ์ แปดสาม เอช นะครับ ก็สามารถเอาไป pair กับบลูทูธตรงนั้นได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะก็ฝากไว้ครับสำหรับใครที่สนใจนะ ผมแนะนำเลยตัวนี้ดีมากนะครับ ผมชอบเสียงการตัดเสียง จาก feedback ที่คุยกับ ใช้ใช้กับพวก meeting ต่างๆนะครับ feedback ค่อนข้างดีเวลาที่ตัดเสียงรบกวนรอบข้างเราอยู่ร้านกาแฟร้านกาแฟ พวก เวลาไปนั่งตามสถานที่ต่างๆนะครับ ดีเลยนะครับฝากไว้ครับเผื่อใครสนใจ